เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาทดลองโอริกามิรุนฮิลนั่นเองครับผมรุนฮิลเกิดจากร่าง DEM ของโอริกามิแล้วก็ร่างเมตาตอนของโอริกามินั่นเองครับผมมารวมกันนะกลายเป็นรุนฮิลนั่นเองครับผม แต่ผมขอบอกว่าร่างนี้ไม่ได้สุดเลยมากครับผมถ้าให้เทียบ tier list เนี่ยผมว่าให้อยู่ TS ครับผมก็เป็นร่างที่ แรงนะผมแรงนะค่อนข้างแรงครับผม แต่ ถามว่าถ้าดีไหมเนี่ยผมมองว่ามีดีแค่ skill 2ครับผม แต่ข้อเสียนะเยอะเลยครับผมเพราะว่าตอนที่ตัวเองอยู่ในร่างวาคิรี่เนี่ยเป็นร่าง เสริมแกร่งของตัวเองเนี่ยก็จะประมาณว่าใบ้ skill 3ครับผมเราใช้ skill 3ไม่ได้แล้วมันก็จะลด mana ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม จนพลังหมดเนี่ยถึงเราถึงจะกลับมาเป็นร่างปกติครับผม ร่างจำกัดมันค่อนข้างเสียเยอะเลยครับผมแต่ข้อดีคือตอนนี้ร่างวาคิรี่เนี่ยจะมี skill ใหม่ครับผม เป็น skill ระยะไกลกับ skill พุ่งแทงครับผม แต่ผมมองว่าร่างหลักนี่ดีกว่าครับผมดีกว่าร่างวาคิรี่นะเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ก่อนไปดูเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม
騒がないで。発情期の猿でもあるまいし。
อันนี้ครับผมเริ่มจากตีธรรมดาก่อนตีธรรมดาประมาณนี้ครับผม เป็นการทุบนะครับผมทุบเลย ครับผมเคกบาลเลยค่าเคกบาลครับผม โอเค อันนี้ skill 1ครับผม skill 1ประมาณนี้ skill 2เนี่ยผมมองว่า skill 2ดีครับผมดีกว่าร่างแปลงอีกนะ skill 3แล้วเราลองมาดูร่างแปลงกันบ้างครับผมร่างวอลคิรี่ ร่างวอลคิรี่1ครับผมแล้ว skill 2โอ้โห ยังไม่ทันได้ใช้เลยอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าไปดูกันใหม่อีกรอบครับผมไปดูการทดลอง skill อีกรอบนะโอเคมาแล้วครับผมมาดู skill 2กันนะผมจะลองอยู่ไกลเลยนะ นี่ครับผม skill 2ค่อนข้างไกลเลยนะลองมาดูท่าไม้ตายกันบ้าง ท่าไม้ตาย ผมมองว่าปานกลางครับผม เนี่ยมันมีลด mana ตัวเองด้วยหมดแล้วเนี่ย mana แล้วก็กลับสู่ร่างเดิมครับผมแต่ผมมองว่าร่างหลักเนี่ยมีร่าง skill เมตาตอนเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับผม ว่า จะเป็นการโจมตีหลายครั้งครับผมหลายฮิตแล้วก็2 turn ครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นจริงๆเนี่ยต้องแนะนำครับผมใส่ปานเยอะๆครับผมใส่ปานให้ครบนะ ใส่ปานตรงตัวของโอริกามิครับผมนี่ต้องใส่ปานตามนี้ครับผมใครมีปานไม่ครบเนี่ยผมมองว่าเล่นยากครับผม เล่นยากมากๆเลยนะ ส่วนในนี้เนี่ยเป็นการที่แบบ passive เนี่ย passive ของ skill เนี่ยเฉยๆครับผม อันนี้ก็เฉยๆนะผมลองแปลมาแล้วไม่ค่อยสุดอะไรมากเลยครับผม ส่วนเรื่องความ balance ส่วนเรื่องอันนี้เนี่ยเอามันสุดแค่ไอ้ด้านบนนี้อะครับผมลืมแล้วนะมันเป็นสุดเรื่องอะไรนะแต่มันถามว่ามันสุดกี่อย่างมันสุดแค่2อย่างครับผมเกือบสุดนะ ถ้าเทียบกับ มิโอะเนี่ยสุด3ทางครับผม ส่วนโคโรมิเนี่ยก็สุด3ทางเช่นกันนะแต่เนี่ย
直したかい？
ก็ถามว่าจะไปสักทางไหมก็ไม่นะครับผม เนี่ยโดยเฉพาะไอเนี่ย ไอตรงนี้เนี่ย เพราะงั้นอย่าหาปั้นครับผมถ้าไม่ได้ชอบจริงนะครับผมแต่ถ้าใครชอบจริงเนี่ยปั้นไปเลยครับผมเพราะว่า เป็นการปั้นตัวละครที่ชอบเนี่ยเป็นความสุขครับผม อย่างคุโรมิร่างนี้ของผมเนี่ย ร่าง SS เนี่ย ไม่ค่อยเก่งครับผมแต่ผมก็ยังจะปั้นนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมจะเล่น3ทีมคุโรมิครับผม เพราะงี้ไงครับผมถึงอยากปั้นนะเพราะฉะนั้นก็ได้ปั้นไปเลยครับผมถ้าอยากเล่น3ตี้ นะครับผมอยากเล่น3ตี้ โอริกามิโอริกามินะครับผมก็ปั้นไปเลยครับผมปั้นได้ผมไม่ฟรีหรอกนะผมขนาดผมยังปั้นตัวไม่ค่อยเก่งเลยนะ เห็นไหมครับ อย่าง นี่ครับผมอันนี้เจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาก็ยังปั้นโทกะเลยครับผมขนาดโทกะแบบเฉยๆนะขนาดโทกะไม่ค่อย เก่งอะไรครับผม ก็ยังเขาก็ยังปั้น เห็นไหมครับ ปั้นไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นก็ แค่นี้แหละผมฝากแค่นี้แหละก็ปั้นไปเลยครับผมตัวที่ท่านชอบท่านก็ปั้นไปเถอะ โอเคนะครับผม โอเคไหมผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะนอกแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโชคดีครับผม